ณิชาโพสต์หวานในวันเกิดโตโน่ ภาคิน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่หวานคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยค่ะสำหรับคู่ของนักร้องนักแสดงหนุ่มโตโน่ ภาคิน และนางเอกสาวณิชาณัฐณิชา เพราะแม้จะยังไม่ประกาศใช้สถานะแฟนอย่างเป็นทางการ แต่ก็ยกให้เป็นคนพิเศษของกันและกัน แถมยังมีโมเมนต์ความหวานออกมาให้ได้ติดตามกันตลอดด้วย ล่าสุดเมื่อถึงวันคล้ายวันเกิดอายุครบ สามสิบเจ็ด ปี ของหนุ่มโตโน่ สาวณิชาก็ได้ออกมาโพสต์อวยพรหวาน ในแคปชั่นว่า Happy Birthday สามสิบเจ็ด แล้วยังน่ารักอยู่เลย ขอให้มีความพอดีในทุกๆเรื่อง อย่างสบายใจเหมือนวันนี้นะ แอด หมูโตโน่ สองเก้า ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า คู่นี้น่ารักเสมอ รูปสุดท้ายโตโน่ สามขวบมากๆค่ะน้อง น่ารักที่สุดเลย มีความสุขมากๆ Happy Birthday พี่โน่นะคะ น่ารักทั้งคู่เลย สุขสันต์วันเกิดนะเฮีย ขอให้เฮียมีแต่รอยยิ้ม และมีคนที่รักเฮีย อยู่รอบตัวเฮียตลอดเลยนะ รักเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือ ขอต้องแต่งเลยเด้อ เค้กคงถูกใจพี่โตโน่ เรียกได้ว่าหวานกันทุกปีเลยแหละค่ะ แถมจะอยู่ฉลองวันเกิดด้วยกันตลอด ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคู่นี้จะประกาศใช้สถานะแฟนเมื่อไหร่ แต่เชื่อว่าต่อให้ไม่ประกาศใช้สถานะแฟน ก็คงไม่สำคัญกับคู่นี้แล้ว เพราะให้ความสำคัญกับการดูแลกันและกันมากกว่า ส่วนเรื่องสถานะก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันเนอะ